ขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมงานไหว้ครู และร่วมพิธีเททองหล่อหัวใจ หลวงปู่แบนจันทสโร วันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หก มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ชมน้าหมู พงเทพกระโดนชำนาญ
ได้ยินเสียงนกในหัวใจเราร้อง
ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา สนุกกับคาราบาวเต็มวง
ลมหายใจเข้าออกนั้นเพื่อชีวิต เพราะลมหายใจเข้าออกคือคาราบาว
วันที่ เจ็ด มีนาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา พิธีบวงสรวง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีไหว้ครู เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา พิธีเททองหล่อหัวใจหลวงปู่แบน จันทสโร พระโสพลพัฒนคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดพุน้อย ประธานจัดงาน มหาบุญมงคลใหญ่วันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคมนี้ ที่วัดพุน้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี